วิ่งสี่วะ มีมันทับลงเมื่อกี้เลย
บัว
<laughs> มันไปไหนบ้าล่ะ เปา ไปแล้ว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  ไปแม่เลย สวัสดีค่ะ
ห่อนอยู่วะห่อนอยู่วะ
มันเยอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะค
ห่อนจะมาใช้น้ำ
ใส่น้ำจังห
เย็นมา
ะ
น่อยกันเอาน้ำ
เฮ้ย
นี่น้ำเกลือมันอุ่นแห้งบ่
อันน้ำเปล่าใส่อีก
อุ่นแห้งอยู่ เอาน้ำซาวใส่จังหน่อยนะเดี๋ยวน้ำเปล่าไหมเนี่ยเพื่อนเดี๋ยว
น้ำธรรมดา เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยากกิน
นึกคน
หิวหิว
ยาครับ
หิวหิว
อยากกินยาครับโอ
นี่นะมันเร็วเร็ว
เอา หิว้
ยผมจะ
เร็ว
เร็ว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 
ได้หายไวๆครับ
เออนั่นแหละ หิวน้ำอยู่น้ำใส่จังหน่อยกัน
ผมรีบกินยานะครับผมอยากกินยาแล้วจะได้หายนะครับ
พอพอพอเออแค่นี้
คนเก่งคนเก่ง
เข้าไป
<laughs> ดูพุงยุบเลยค่ะแม่แม่ <laughs> พุงยุบเลยแต่พุงพ่ออ้วนยังเหมือนเดิม <laughs>
เร็ว
โอ้โหเก่งมากเก่งมากครับ
ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือตบมือก็เสียง้ด้วยแล้วคน
เย
เอา
เก่ง
สูง
สูงสูง
มาสูงหัวสูง
สูงสูงสูงอีก
ก็คนก็ทั้งคนทั้งช้างนั่นแหละพี่ดิว
สูง สูง อาพัก
อืม
จำ
มันเฉียบไหมพ่อมันหอมมันหอม
ใจ หวานนี่ วิ่งสี่วะ มีมันทับลงเมื่อกี้เลย
บัวมันหลุดมาตรงนี้ไม่เสียมัน
กินยาเก่งมากเลยนะคะแม่แม่คนเก่ง
บีบมันลงมันบีบมันลงมัน
เอา เอาสูงยกยกสูง
ยกจุก ยกจุก
เชี่ย พูดอะป้อนว่าท่านใจเพิ่น
หมดไป
ป้อนแล้วเนี่ยพ่อผมอยากหายแล้ว
เอา
กินง่าย
เออ
สูงสูงอีกสูง
มากเลย
เออ
ไม่เหลวแล้วใช่ไหม
บัวเอา
เดี๋ยว
สูง
เนี่ยเหลวหรือไม่เหลว
ขี่นะ
มันมีกากมีกากดิน่มา
ใช
ยัง
ต้องกินดินนี่
มีกากอยู่แต่ยังมันบ่ทันได้เป็นก้อนเพราะว่า
ไปกินยาจะกินโอ๊ยจะกินยาแต่แม่นอยู่ได้กากอยู่
เป็นก้อนเป็นนี่ได้หรอ
แต่ยังมันมีไม่ได้กินยาดิ เล็บเท้าก็แตกลูกพี่ เอ๊ะ
อืม
ผมนักวิ่งเนาะ ผมคนมันเนาะ ดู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  อันแล้วเนี่ยพระ เฮ้ยไก่มันยังนี่
จังเม็ดปอง
ขอกินทีละที อุ้ยโอ้ตำไหลมันเฮียเออ เย้รอบนี้หมดแล้ว
สูง
อ้าวยก
สูง
ยก อึ๊บ ลุกอีก เออ
โอ้โหไปเลยวะป้าเจ็บมันน้อยเนาะโอ้
เออ
โอ้
ไม่ออกเลยเหรองูเหลือมมิ่ง
โอ้เสียหมดวะโอ้ หนาว
ฮะ
เยอะแยะ
หนาวป้าหนาว หนาวครับหนาวหนาวหนาว
เฮ้ยโอ้ยอย่ามาจับของผม
โอ้น้ำมันล้างปากใช่ไหมอ้วน
อย่ามาจับของผม
น้ำล้างปากใช่ไหม บ่
อยู่นิ่งเลยนะคะแม่อยู่นิ่งแบบว่าให้ป้อนยานะคะ
น่ะ
สงสัยอยากหาย ผมรีบกินผมจะรีบ ป่วนครับ
ปากก่อน
โอ้โอ้โอ้
อ่า
เสียงหน่อยเร็วมีเสียงบ่ ขอเสียงหน่อยเร็ว
ไม่เสียอีกไม่เสีย
ล้างหน้าเลย
ดูตาดูตา
ตายยังก็
ง่วงนอนเหรอตื่นแต่เช้าไหม
ตื่นแต่เช้าแล้ว
ไปนอนไป กินน้ำกินยากินน้ำแล้วก็ไปนอนเด้อไปกินนมแม่แล้วก็นอนเด้อ
ภาษาป้อมเขาร้องเพลงนะ
บ่
เพลงของนั่นไหม
ซ้อมข้อบ่
เพลงของไอ้ นี่คือขายอยู่หาวะอยู่ตลาดนัดขายกล่อง3กล่อง50 บาท
เออโอเค ไม่เสียบตรงนี้ มันเหนียวข้อ อืม
ไปไป มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 
โอเคแล้ว หายแล้ว อยู่ไปไป เดี๋ยวมา ไปนอนไป
นอนไปพ่อปอพาไปนอนเด้อ
ผ่อนไปกินยานอนพักผ่อน
กินยาแล้วก็ไปนอนพักผ่อนเอาแรงนะคะ อุ้ยดูท่าเดินอุ้ย อุ้ย
มาเร็ว มา มาเร็วมาเร็ว มามามา
เอาไม่ยอมเดินมาเลยนะคะแม่
มาเร็วมามามา
จะไปไหน
มา มาเร็ว
รอบหน้าจ้า
มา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 
ที่ยังเข็ม ป้องกันหงที่ไหน
มา ไปแล้วไปทำมือแล้วมาแล้ว เอาขอสูงเลยเถอะ
เอ้ยเอ้ยจะไปไหนจะไปไหน ไปไหนครับ
เห็นสู่เรียนเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วเอ้ย
เห็นสู่มาเรียนเนี่ย
เห็นพ่อเปาถือสูมาแลนเลยค่ะ เฮ้ย
เอา
ถอยถอยถอยหนีพ่อเปาดีกว่า ดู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  มันไปไหนบ้าล่ะ เปา ไปแล้ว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  แต่แม่รถเพิ่นน่ะแม่ มีรถมาเพิ่นไปบ่ได้เด้อนั่น
ติดรถซาเล้งดิ
แม่ดูว่า พุงหายไหมนะคะ
มามา
พุงยังอยู่เหมือนเดิมไหมครับเนี่ย
มามา มามา มา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปนอนไปไปนอนเด้อ
มามาเอ้ยมามามา มา มา
โอ้โหลมลมลม ลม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  สวัสดีครับใหม่หน่อยเร็วยกงวงขึ้นสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว ครับเร็วเฮ้ ครับเร็ว อยู่จื้อๆโอ้ ไม่เอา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 อย่าอย่าอย่า เฮ้ย จับนั่นจับนี่อยู่ เตรียมตัวพักผ่อนนะครับ เตรียมตัวพักผ่อนเด้อ <laughs> นอนเอาแรงเยอะๆก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่FC ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ